สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมและศึกษาองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลาย พระองค์นี้มีธรรมชาติของความเก่าชัดเจน แล้วก็มีธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน เราศึกษาพระสมเด็จที่มีอายุเกินหนึ่งร้อยห้าสิบปี อันดับแรกก็ต้องศึกษาในเรื่องของความเก่า พระจะแท้หรือไม่แท้ ความเก่าเป็นจุดเริ่มต้นที่เราต้องมาสังเกต จากนั้นก็มาดูในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ไม่ว่าจะเป็นเส้นสายของเส้นสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก อย่างน้อยก็ต้องมีบิดมีเบี้ยว มีเว้ามีโค้ง ไม่ควรจะเป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด แล้วก็บริเวณตามขอบ ตามส่วนที่ลาดเอียง ก็ควรจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เห็นนะครับ หลังแบบนี้เป็นหลังที่ดูง่าย เพราะว่าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพต่างๆ ตามรอยปีรอยแยกนะครับ รอยปีตามขอบแบบนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติของพระเก่า พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่งดงาม ธรรมชาติชัดเจนนะครับ ส่วนเรื่องมวลสารต่างๆ ประเดี๋ยวก็ต้องดูด้วยกล้องกระขยายสูง ว่าจะมีอะไรบ้าง ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายด้วยกล้องมือถือธรรมดานะครับ พระสมเด็จยุคปลายจุดสังเกต จะต้องดูตรงเส้นบังคับพิมพ์ องค์นี้ด้านขวามีด้านบนมี ด้านซ้ายก็มี ด้านซ้ายนี้ตามวงการเขาเรียกว่าเส้นวาสนานะครับ จากนั้นเราก็มาดูตรงการนั่ง พระยุคปลายหน้าแข้งซ้ายจะเล็กคมชัด แล้วก็จะมีพระบาทซ้ายตรงนี้นะครับ ถ้าองค์ไหนกดพิมพ์ได้ลึกได้ชัดก็จะเห็นชัดเจน อันดับต่อไปก็มาดูตรงฐานสิงห์ พระยุคปลายฐานสิงห์จะเล็กกว่ายุคกลางและยุคต้น ปลายฐานก็จะเชิดขึ้นทั้งสองข้าง คมขวาน บางแม่พิมพ์ก็แอนตกท้องช้างเล็กน้อย บางแม่พิมพ์ก็เป็นเส้นค่อนข้างจะตรงนะครับ อันดับสุดท้าย สิ่งที่เราต้องดูก็คือตรงฐานล่างสุด ปลายฐานด้านขวาส่วนมากจะตัดเฉียงกว่าด้านซ้าย จากนั้นก็มาดูตรงกลางฐาน เราจะเห็นร่องยุบตัวเป็นแนวยาว ซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องมาสังเกตนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่มีเส้นสายค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ชัดเจน เนื้อหาก็มีรอยปริรอยแยก มีปูนงอกขึ้นมา พระองค์นี้มีเอกลักษณ์ของวัดระฆังชัดเจน นั่นก็คือมีการถนอมเนื้อพระไว้นะครับ การถนอมเนื้อพระของคนโบราณ อาจจะใช้ลักมาทาไว้ อาจจะใช้ยางไม้ อาจจะใช้น้ำว่านนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่นำมาถนอมเนื้อพระก็ถือว่าเป็นธรรมชาติเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พระองค์นี้ถือว่ามวลสารน่าจะโอเคนะครับ เราเห็นมวลสารที่เป็นก้อนเป็นเม็ด เห็นอย่างชัดเจนนะครับ เม็ดนี้ก็ใช่นะครับ รอยปริรอยแยกก็ถือว่าเป็นธรรมชาติของพระเก่า เส้นสายแต่ละเส้นก็มีมิติ มีความพลิ้วเป็นธรรมชาติ โดยเฉพาะวงแขนนะครับ เส้นฐานเส้นขา ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เราศึกษาพระสมเด็จ เราควรศึกษาในเรื่องของความเก่า ไม่ใช่ศึกษาในเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรง เส้นสายต่างๆนะครับ พระสมเด็จจะไม่เหมือนกันสักองค์ เพราะว่า พระสมเด็จ เป็นพระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย เนื้อปูนเปลือกหอยจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตลอดเวลานะครับ ดังนั้นพระสมเด็จ แต่ละองค์ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่แตกต่างกัน องค์ที่ถูกเก็บในพื้นที่ที่มีความชื้นสูง การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็จะมากกว่าพระสมเด็จที่ถูกเก็บไว้ในหีบ หรือในพื้นที่ที่มีความชื้นต่ำนะครับ พระยุคปลาย พิมพ์เกศทะลุซุ้มนี้จำลองพุทธศิลป์มาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะครับ ถือว่าเป็นพระที่มี ความงดงาม ฝีมือการแกะพิมพ์ก็ปราณีต เป็นฝีมือของช่างหลวงนะครับ ด้านหลัง หลังแบบนี้เขาเรียกว่าหลังกระดานนะครับ แล้วก็หลังที่มีลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นการจงใจสร้างขึ้นมา เอาไม้กระดานที่มีลักษณะแบบนี้มากด พิมพ์พระนะครับ เป็นการแสดงถึงสัญลักษณ์ว่าตระกูลไหนเป็นผู้จัดสร้างพระสมเด็จชุดนี้นะครับ ในยุคปลายตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ มีวาระสำคัญต่างๆหลายวาระ แต่ละวาระก็มีการสร้างพระสมเด็จ ไม่ต่ำกว่าครั้งละ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ดังนั้นผู้ที่จะทำการสร้างพระสมเด็จ ก็ต้องเป็นขุนนางขุนนางซึ่งมีข้าทาสบริวารนะครับ แต่ละ ตระกูลก็รับมอบหมายให้จัดสร้างพระสมเด็จ กี่องค์ก็แล้วแต่จะตกลงกันนะครับ พระที่มีลักษณะหลังแบบนี้ก็มีหลายแม่พิมพ์นะครับ ไม่ใช่มีเฉพาะพิมพ์นี้พิมพ์เดียว ความเก่า แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเราก็ดูได้จากรอยปริรอยแยกนะครับ พระองค์นี้มีการลงรักมาก่อน เศษของรักร่องรอยของรักเก่าก็ยังติดอยู่ตามรอยปริรอยแยกนี้นะครับ เส้นสายของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็ ถ้ามีธรรมชาติของความเก่า มีบิดมีเบี้ยวมีเว้ามีโค้ง ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด ด้านข้าง ก็เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตดูนะครับ พระลักษณะที่มีด้านข้างแบบนี้มีขอบแบบนี้ถือว่าเป็นพระที่ถูกตัด ด้วยมือคนนะครับ รอยแตกรอยแยกรอยสไลด์ของก้อนมวลสารก็ปรากฏให้เราเห็น ส่วนด้านใน องค์พระก็งดงามนะครับ เส้นสายสมบูรณ์ ความเก่าชัดเจน หน้าอกก็นูนเด่นลำคอค่อนข้างจะสูงนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร พระสมเด็จที่มีเส้นชายจีวรถือว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ พระบาทซ้ายก็พอมองเห็น ฐานสิงห์ก็เล็กคมชัด สวยงามตามตำรา ฐานล่างสุดก็ชัดเจนนะครับ รอยยุบตรงกลางฐาน ก็มีเล็กน้อยนะครับ บางองค์ก็ มีให้เห็นชัดเจน บางองค์ก็ มองไม่ชัดเจน ก็แล้วแต่ธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตอนนี้เรามาดูรูปที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงกันครับ เริ่มจากใบหน้า เนื้อมีการเซตตัว มีความสูงความต่ำ เนื้อเป็นก้อนเป็นเม็ดนะครับ มีร่องรอยของความเก่า มีร่องรอยของรักเก่าลงไปเกาะจับติด พระเกศยาวไปถึง ซุ้มแล้วก็ทะลุซุ้มออกไป เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจนนะครับ เส้นลักดำๆก็มีให้เราเห็น พระสมเด็จที่มีการถนอมเนื้อผ้าถือว่าเป็นพระสมเด็จที่มี เอกลักษณ์ของวัดระฆังนะครับ ท่านใดเจอก็ควรจะเก็บ เพราะว่า มีโอกาสแท้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภาพนี้เป็นภาพหน้าอกนะครับ เนื้อก็มีการเซ็ตตัว มีรอยแตกรอยแยก มีเส้นลักฝังติดอยู่นะครับ ซอกแขนก็ค่อนข้างจะลึก เป็นพระที่ มีความเก่าชัดเจน ตรงนี้เป็นเม็ดมวลสารนะครับ ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงเส้นสายของวงแขน ซึ่งเป็นธรรมชาติ มีความพลิ้วขยุกขยิก มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพในส่วนที่ลาดเอียงนะครับ บริเวณหน้าท้องก็เช่นเดียวกัน ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับ พระสมเด็จที่มีเส้นชายจีวร จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เท่านั้น ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าขวา ตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้าย สังเกตดูเนื้อในส่วนที่ลาดเอียงนะฮะ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ไม่ว่าตรงเส้นแขน เส้นขานะครับ ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งขวานะครับ ปลายฐานสิงห์ก็เชิดขึ้น เส้นสายก็ขยุกขยิกเป็นธรรมชาติ ภาพนี้เป็นฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ สังเกตดูสีสันของเนื้อพระนะครับ จะมีหลากสี ผสมปนเปกันไป ซึ่งเป็นธรรมชาติของพระเก่า เป็นธรรมชาติของพระแท้ ภาพนี้เป็นฐานล่างสุดฝั่ง ขวานะครับ ปลายฐานก็จะตัดเฉียง เนื้อพระก็มีการเซ็ตตัว มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตรงนี้เป็นลักษณะที่ ลึกลงไป เป็นร่องลึกตรงกลางฐาน ภาพนี้เป็นปลายฐาน ด้านซ้ายนะครับ ปลายฐานก็จะตัดตรงกว่าฝั่งขวา ภาพนี้เป็นภาพฝั่งขวาขององค์พระ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นแขนขวา ซอกแขนค่อนข้างจะลึกนะครับ เนื้อหาบนพื้นผิวก็มีรอยปริรอยแยก มีเส้นลักฝังติดอยู่ ภาพนี้เป็นภาพเส้นซุ้มบนฝั่งขวานะครับ เนื้อผ้าก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีรอยปริรอยแยก ซึ่งเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย ภาพนี้เป็นภาพเส้นซุ้มบนฝั่งซ้าย ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเส้นซุ้มนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ได้ก็ต้องผ่านระยะเวลาที่นาน ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่าง ถ่ายให้ถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบนะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลัง ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบพระ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบพระ เนื้อพระบ่งบอกว่าเป็นพระที่ผ่านการถนอมเนื้อพระ มีการชุบลัก สีเหลืองที่เราเห็นเป็นสีของน้ำลักนะครับ ภาพนี้เป็นภาพบริเวณตรงด้านหลัง ตรงรอยปริรอยแยก เราจะเห็นปูนที่งอกขึ้นมาซ่อมแซมนะครับ เราเห็นก้อนมวลสาร ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงด้านหลัง ถ่ายให้เห็นถึงเนื้อพระที่มีมวลสารต่างๆซ่อนอยู่นะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้บูชา ไม่ผ่านการเช็ดการล้าง มวลสารต่างๆอาจจะมองไม่ชัด เม็ดนี้ก็เป็นก้อนของมวลสารนะครับ พระแบบนี้ถ้าเอาขึ้นคอสักพักหนึ่ง เนื้อก็จะเปิด ทำให้เราเห็นมวลสารและการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพต่างๆได้ชัดเจนขึ้น ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่างนะครับ เราอาจจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของดินกำแพง ตรงนี้ก็ใช่นะครับ ตอนนี้เรามาดู องค์พระด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้า พระองค์นี้ลำคอก็มีความสูงนะครับ สอดรับกับหน้าอกที่นูนเด่น มีธรรมชาติชัดเจน มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน เป็นพระที่มีเอกลักษณ์ของวัดระฆัง นั่นก็คือมีการถนอมเนื้อพระไว้ องค์นี้มีการลงรักมาแต่ก่อน หน้าแข้งซ้ายก็เล็กคม เป็นสันตามตำรานะครับ เนื้อหามีความเก่าชัดเจน พระแท้ๆ เนื้อหาจะหนึกนุ่ม มีชีวิตชีวา มองแล้วไม่เบื่อ มองแล้วก็ไม่แข็งกระด้าง เหมือน ดูปูนพลาสเตอร์นะครับ พระสมเด็จจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตลอดเวลานะครับ พระองค์นี้ถ้าเก็บไปอีกสัก สามปีห้าปี เราก็จะเห็นสภาพที่แตกต่าง กว่าปัจจุบันนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของสีสัน เรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามเส้นสาย ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็ หยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์กันครับ ด้านหลังพระก็เป็นจุดสำคัญที่เราต้องนำมาดูนะครับ เส้นสายของขอบพระก็ควรจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ถ้าองค์ไหน เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก เรียบตรงเหมือนไม้บรรทัด เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า ไม่น่าจะใช่พระแท้ หรือพระที่มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ เนื้อหาควรจะมีความสูงความต่ำ อย่างพระองค์นี้เป็นพระที่มีการลงรักมาก่อน เราเห็นเส้นสายที่มีเส้นรักติดอยู่ก็ถือว่า เป็นพระสมเด็จที่มีโอกาสแท้ เพราะว่ามี เอกลักษณ์ของวัดระฆัง ตามรอยปีรอยแยกก็เป็นจุดที่เราต้องนำมาสังเกตดูนะครับ มาดู ธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มาดูปูนที่งอกขึ้นมาซ่อมแซม ท่านใดเจอหลังพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ โอเคก็ควรจะเก็บนะครับ คนที่ชำนาญ ดูด้านหลังพระ ดูแล้วก็เห็นธรรมชาติที่ มีความเก่า และก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็ถือว่าพระองค์นั้นเป็นพระ ที่มีโอกาสแท้แล้วนะครับ การที่เราได้มองเห็นภาพ พระสมเด็จ ที่มีอายุเก่าถึงยุคบ่อยๆเราก็จะเข้าใจในธรรมชาติของพระสมเด็จ เราจะเข้าใจในธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แล้วก็ธรรมชาติของความเก่า เดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ลงไปแล้วนะครับ เป็นการพิสูจน์ความเก่าของ เนื้อปูนเปลือกหอยซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างสมเด็จ โดยเรา นำเอาคำโบราณ ที่ครูบาอาจารย์ท่านเรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น ซึ่งหมายถึงพระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย เอาคำนี้มาพิสูจน์ พิสูจน์ความเก่าของเนื้อปูนเปลือกหอย พระองค์นี้ถ้าเป็นพระเก่าพระแท้ แล้วก็มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง น้ำยาที่หยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ แล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้น แต่ถ้าพระองค์นี้เป็นพระใหม่ อายุไม่ถึงยุค เป็นพระที่ไม่ได้สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย อาจจะสร้างจากเรซิน สร้างจากปูนพลาสเตอร์ น้ำยาที่หยดลงไปก็จะไม่เกาะบน องค์พระ จะกระจายหายไป ตอนนี้เรากำลังลงไปในตำแหน่งที่ หยดน้ำยาไว้นะครับ เพื่อที่จะดูว่าพระองค์นี้เป็นพระเก่า แล้วก็มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างหรือไม่ ตอนนี้ก็ถึงจุดที่หยดน้ำยาไว้นะฮะ ปรากฏว่าน้ำยาเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ ฟองอากาศก็ขึ้นมา ก็แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง เมื่อพิสูจน์ทราบเสร็จเราก็ต้องรีบถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกนะครับ หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้ว เราก็มาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ มาดูว่าพระที่ ผ่านการเช็ค ด้วยการหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ปรากฏว่าเป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มี เนื้อปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง จะมีธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหนนะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ถูกเก็บไว้ในพื้นที่เปิด ดังนั้นความเก่า เราก็จะเห็นชัดเจนนะครับ พระสมเด็จถ้าถูกเก็บไว้ในพื้นที่เปิด จะดูง่ายกว่าพระสมเด็จที่เก็บไว้ในหีบ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและความเก่าจะมากกว่า เราศึกษาสะสมพระสมเด็จที่มีอายุเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี เราก็ต้องดูความเก่าให้เป็นนะครับ เรื่องของตำหนิพิมพ์ทรงเส้นสายต่างๆ ตามแบบพระต้นแบบ ถือว่าเป็นการศึกษาที่ ยังไม่ถูกต้องนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าพระสมเด็จจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแต่ละองค์ที่ จะไม่เหมือนกัน พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ ดูง่ายนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลาย มีธรรมชาติชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเก่า เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แล้วก็ เส้นสายต่างๆ ก็งดงามคลาสสิก พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้บูชา ไม่ผ่านการเช็ดการล้าง เนื้อก็ยัง ไม่เปิดนะครับ ถ้าใครได้ครอบครองบูชา ก็ ห้อยสักพักหนึ่งเนื้อก็จะสวยงามกว่านี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ